ทำไมต้องเอาแต่ความอยากดังทำไมไม่ต้องการความอยากดี นั่นแหละ ปาตุติกาทำไมจึงไม่ไม่ไม่อยากดีทำไมจึงอยากดัง ยิ่งพระเรานี่ยิ่งหนักเลยนะ มีแต่พระอยากดังแต่ไม่มีพระอยากดี ฟังมันก็เป็นธรรมนั่นแหละลูก ทำไมจึงไม่สอนลูกศิษย์ลูกหาบ้างใช่ไหมล่ะ แล้วพระจึงทำไมจึงไม่บอกกันด้วย ก็ต้องตำหนิกันที่สมควรที่ตำหนินะ อยากดังหรือไง หิวแสงกันหรือไง ไม่ได้บวชมาเพื่ออยากดีเหรือ ไม่ได้เข้ามาไอ้ทำบุญทำกุศลในพุทธศาสนาเพื่ออยากดีเหรือ ทั้งบาสุติกาทั้งพระเราเนี่ยทำไมต้องอยากดังด้วย อยากดังแล้วไม่ได้อะไร ทำไมจึงไม่อยากดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมันถูกต้องดีงาม อันนี้ฟังก็เอ๊ะมันสอนกันยังไง แต่ว่าสอนผิดมันก็ไม่ได้ว่าสอนผิด แต่ว่าสอนให้ยึดมั่นถือมั่นเกินไปมันก็ไม่ไหว จะสอนตัวก็แล้วก็สอนให้สร้างบุญสร้างกุศลก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก นั่นเรียกว่าพระทำไมจึงจึงจึงอยากดัง ทำไมจึงไม่มีใครอยากดีบ้าง คือดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ดีเป็นลูกที่ดีที่ ทำบุญก็ทำบุญแบบอย่างที่ดีที่พระเจ้าพากระทำมาที่ นั่นน่ะ อันนี้มันโอ้มันยังไงล่ะพระเราก็เหมือนกันนั่นนะ มีแต่พระอยากดังแต่ไม่มีพระอยากดี เห็นไหมพระอยากดังไง ก็เห็นอยู่นี่นะ วัดวาอารามมันเต็มวัดเต็มว่า ขายยาบ้าขายปืนเถื่อน เสพยาบ้า ดังไหมล่ะ ดังมีคนเข้าไปดูเป็นแสนเป็นล้านนู่น เห็นไหมล่ะดังไหมล่ะ พระเล่นสีกา พระมีเมีย พากันไปเสพกามกันอยู่นั้นจุดนี้ก็ดัง มีคนก็ไปชมกันเป็นแสนเป็นล้านนู่นน่ะ เห็นไหมล่ะดังไหม พระกินข้าวทุกเวลา ตั้งวงกันกินข้าว แล้วก็ไล่สดกินข้าวในช่วงกลางคืน อีกขวดเหล้าขวดเบียร์ตั้งเต็มอยู่นั่นดังไหมล่ะ มีคนเข้าไปดูไปชมเป็นแสนเป็นล้าน ยอดวิวสูง <laughs> พระเล่นหุ้น เห็นไหมล่ะ พระเอา อะไรล่ะ พระถูกหวยรวยเบอร์อ้าวดังแล้ว พระ ให้ไปใช้จ่ายเงินทองเล่นหุ้น เล่นอะไรเหมือนทางกุบาสกติกาดังแล้ว ยอดวิวยอดอะไรเป็นแสนเป็นล้าน มันมีแต่พระอยากดังเนี่ย ไม่มีพระอยากดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย นั่นเรื่องของเรื่องมัน แต่เรานี่ ขนาดเราอยากดีเขาก็ยังบอกว่าเราอยากดังเราหิวแสงอยู่นี่ จะว่าไง โอ้มันคนละโลกเลยคนละเรื่องเลย อันนี้เราพูดเราไม่ได้ไปติฉินนินทาพระคุณอาจารย์บุคคลนะกราบกราบขอเข้ามาตลอดอยู่นะ เราพูดถึงนี่ใครอยากดังกันแน่ ใครหิวแสงกันแน่ นั่นน่ะ อยากดังก็ไปที่ก็ดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้น่ะ ในวัดวารามก็ขายปืนเถื่อนที่นั่นเห็นไหมล่ะ เออแล้วก็ไปเสพกามในวัดวารามที่ ฝังทองคำไว้ในวัดวารามนั่น เงินเท่าไหร่ล่ะก็ขนไปขนไปตั้งหลายร้อยล้านหลายพันล้าน เห็นไหมล่ะ นั่นน่ะลูกเข้ามาเมื่อวานนี้ เขาก็เป็นศิษย์พระรูปนั้นแหละ บอกฟังฟังแล้วเป็นธรรมแล้วนะ อ๋อไม่มีแต่พระอยากดัง ไม่มีพระอยากดีเลยนะ เราก็พูดให้ฟังก็ไปอยู่กับพระรูปนั้นแหละ รูปดังๆนั่นแหละ ที่สึกขาลาเพศไปนั่นแหละ ที่เอาอะไรล่ะที่เอา เจ้าอาวาสเป็นเมียเป็นผัวนั่นแหละที่เอาคนขับรถเป็นเมียเป็นผัวนั่น รองเจ้าอาวาสเป็นเมียเป็นผัวที่เราได้ยินข่าวดังนั่นแหละ เห็นไหมล่ะ พระดังนั่นน่ะ จนถึงระดับ พระองค์ผู้สูงศักดิ์มากราบมาไหว้ดูมันที่ ใช้คำนี้แหละ นั่นแหละถึงถึงใจดีนั่นน่ะ สำหรับพวกอยากดังพวกหิวแสงเป็นอย่างนั้น ใครล่ะอยากดีมีไหม ชาวพุทธเรานี่ทั้งพระทั้งบาสิกานี่พอมีบ้างไหมล่ะ นี่พอเราอยากดีตามหลักคำสอนก็ว่าเราหิวแสงเราอยากดังอีกนั่น เห็นไหมล่ะ ต่างกันละฟ้ากับดินไหมล่ะหน้ามือเป็นหลังมือไหมล่ะ ถ้าเราอยากดังเหมือนหมู่เราก็ทำเหมือนหมู่ที่เราเรียนสามรู้ที่ นู่นมาเมื่อวานนี้ลูกก็พูดเราก็ฟังจำปั๊บในใจในใจเราเลยนะ แต่ทำไมจึงไม่มีปัญญาลูกก็ บาสกติกาเราก็ทำไมจึงไม่มีปัญญาบ้าง ก็อยู่กับกูกับบาอยู่นะวัดนั้นบ้างวัดนี้บ้าง ไม่ใช่น้อยปีอยู่กูกับบา หกปีเจ็ดปี แต่ละจุดแต่ละจุดแล้วทำไมจึงมีปัญญาบ้างเราก็พิจารณาแต่ดองอยู่นะ หรือว่าครูบาอาจารย์ไม่สอนเป็นไปไม่ได้เนี่ย พระก็ต้องดีตามหลักธรรมหลักวินัยต้องสอนตามหลักธรรมหลักวินัยที่ เมื่อลูกศิษย์ลูกหาผิดก็ต้องดูแต่ว่ากล่าวด้วยความเมตตาที่ มันก็พ่อกับลูกที่อยู่ร่วมกันที่ นี่จะตามใจเข้าไปเลยตามใจเข้าไปเลยเอ้า ก็อยากดังหรือไง ไม่มีผู้อยากดีเลยเหรอ มีหน้า พระเจ้าตรัสถึงนี่ไปนรกเท่ากับขนโค ไปสวรรค์เท่ากับเขาโค เป็นอย่างนั้นจริง ก็ชาวพุทธเรานี่ส่วนมากก็ไปนรกที่ ก็ดังที่เห็นนี่ มีอยู่กับอาจารย์ดังตลอดตลอดตลอดนะ ลูกก็พูดให้ฟังเมื่อวานนี้นะโอ้ก็เป็นธรรมนะ อืมก็เป็นธรรมนะลูกนะ ไปอยู่แต่ทำไมไม่มีปัญญา น่าจะนึกตึกตองดูพระวินัยของพระด้วย พระไตรปิฎกฉบับประชาชนก็มีอยู่ นี่นะ หรือว่านวโกวาทก็พอมีอยู่พอได้ศึกษาได้อยู่นี่ หรือไม่ศึกษา อยากจะได้บุญอยากได้บุญ บุญทำบุญแบบความหลงงั้นเลย หลงในครูในบางั้นเลย หลงในความสรรเสริญเยินยองั้นเลย นั่นแหละส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น มีแต่ผู้อยากดังไม่มีผู้อยากดีมีแต่พระอยากดังไม่มีพระอยากดี พอเราพูดก็ว่าเราผิดอีก ไปว่าหมู่ว่าพวกว่าคณะ นั่นน่ะ ถ้าคิดว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้ผิด ก็เผาทิ้งที่ พระไตรปิฎกนั่น ตั้งศาสนาใหม่ที่ตั้งลัทธิใหม่ที่ เป็นผู้วิเศษขึ้นมาที่ นั่นหรือจะว่าไงล่ะ พระวินัยปิฎกก็เผาทิ้งที่ก็พากันแต่งขึ้นมาใหม่ที่ ว่าพระต้องจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาส พระเวลาที่ตะวันบ่ายไปแล้วต้องกินข้าวจนถึงรุ่งเช้าวันใหม่ต่อไปได้ ก็พากันเผาทิ้งดิเขียนขึ้นมาใหม่ที่ ถ้าบอกว่าหลวงปู่ผิดนั่น มีแต่พระอยากดังไม่มีพระอยากดี มีแต่อุบาสกอุบาสิกาอยากดังไม่มีอุบาสกอุบาสิกาอยากดีเห็นไหมล่ะพอเราพูดขึ้นกับสัตว์เรานี่ ความตะกอนจริงมีอยู่นี่เดี๋ยวจะว่าไง เรานี่ได้สละชีวิตเพื่อปกป้องศาสนาอยู่แล้วเดี๋ยวเราไม่สงทานหรอก เพราะเราไม่ใช่พระหิวแสงไม่ใช่พระอยากดังนี่ แต่เราเป็นพระอยากดี นั่นเรื่องของเรื่องมัน เราอยากเห็น ศาสนาพุทธที่เรื่องที่ประเสริฐนี้สว่างจะไหวในช่วงกึ่งพุทธกาล ไม่อยากเห็นพระอยากดังอุบาสิกาอุบาสิกาอยากดัง เราอยากเห็นพระอยากดี อุบาสิกาอยากดีตามธรรมตามวินัยตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า พระเราก็ต้องอยู่นี่ เอาให้มันชัดที่พระวินัยปิฎกนี่ ไม่ใช่ว่าจะเผาทิ้งทำลายทิ้งเอาเท้าขยำขยี้ทำลาย พวกเธอเป็นพระดีไหมล่ะ เป็นพระอปีไหมวินาแต่ตองตัวนั้นดิ เห็นไหมล่ะไปนรกเท่ากับขนโคไปสวรรค์เท่ากับเขาโค มันก็เป็นจริงไหมล่ะ หนึ่งในแสนนะอานนท์ที่จะมีคนดีเพียงคนหนึ่ง พูดจริงทำจริง หลวงปู่ขอเป็นพระหนึ่งในแสนนั่น ไม่มีใครฟังธรรมมีคนเดียวก็นี่หลายคนอยู่นี่ในดูศาลานี่เขาเอาแล้ว ถือว่าพวกนี้เป็นหนึ่งในแสนแล้วนี่ นั่น เราไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่ไปทะเลาะกับใครนะ เราเป็นพระอยากดีเราไม่เป็นเราไม่ใช่พระอยากดังเราไม่ใช่พระหิวแสงนี่ น่าจึงพากันจมจมจมไปอย่างนั้น นี่มาวันนี้ก็เราก็เป็นธรรมลูกเขาพูดให้ฟัง นี่เราจึง นั่งฟังลูกจนถึงบ่ายนะ ทั้งที่เราจะไปธุระอยู่ไปอุบลโน่น ก็ยอมเพราะนี่คือธรรม เราจะต้องฟังฟังแล้วก็น้อมเข้ามาสู่สู่จิตสู่ใจดีแยกแยะชั่วแยกแยะ เดี๋ยวให้เราไป ไอ้ตกอะไรล่ะ ตกทุกข์ได้ยากตกและกรรมลำบากหรือหลงในลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอเหมือนพระอยากดังทั้งหลายเราไม่มี พระเจ้าไม่พากระทำคณะสงฆ์ไม่พากระทำนี่ ผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นนั่นเป็นอย่างนั้น พอเราบวชมาเราต้องการเป็นพระอรหันต์นี่ เราไม่ได้บวชมาเพื่อเพื่อต้องการอยากดังนี่ เราบวชมาเพื่อต้องการอยากดี ดีตามหลักคำสอนของพระเจ้า ถ้าเขาจะค้านก็ค้านเราก็ไม่เข้าเข้าไปก้าวก่ายนี่ เราไม่ได้ไปว่านี่ เราหาคนดีหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านนั้น นั่นที่จะมารวมตัวกันเพื่อเป็นคนดีในยุคกึ่งพุทธกาล พระดีในกึ่งพุทธกาล อุบาสกอุบาสิกาดีในกึ่งพุทธกาลที่รู้ธรรมรู้วินัย อันนี้มันเป็นดังที่เราคิดไหมล่ะคนละโลกคนละเรื่องเลย เลยจะให้เรานี่ นิ่งดูได้เพิกเฉย มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเราเป็นลูกยอดกตัญญูนี่ เราเป็นลูกที่ดีนี่ เราไม่ใช่ลูกพวกลูกอัปปีนี่ นั่นเดี๋ยวจะว่าเรานี่ประมาทจาจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์กราบขอกมาให้ครูอาจารย์ผู้รู้ทั้งหลายผู้ดีทั้งหลาย ยกเว้นพวกพระอัปปีกลุ่มนั้น อืมถ้าใครประมาทจาจ้วงหลักธรรมหลักวินัยนี่ อยากให้กรรมมันทำเห็นทันตาในปัจจุบัน อยากให้เป็นถ้าเป็นอุบาสิกาก็อยากให้เป็นเป็นเปรตปากเน่าปากเหม็นเป็นเปรตดิบนี่แหละ ถ้าเป็นพวกพระที่มันจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามพระกลุ่มนั้นก็ให้มันเป็นเปรตดิบเปรตในเพศพระเหลืองที่พระเจ้าทรงบัญญัติปากเน่าปากเหม็นเนี่ยมันจะได้รู้คนจะได้เห็นว่าบุญมีจริงบาปมีจริง นรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงเมืองพระนิพพานมีจริง อย่างให้เห็นในปัจจุบันนี้ไม่ต้องมาคอยในชาติหน้าหรอก นี่เห็นไหมล่ะ วันนั้นที่พวกเราเห็นนั่นหรือพวกเราเป็นพระดีเป็นอุบาสิกาดีทำใจได้เลย